การเจาะเลือดเพื่อตรวจระดับบิลิรูบิน Bilirubin ในทารกแรกเกิดใช้เพื่อประเมินภาวะตัวเหลือง Neonatal Jaundice ซึ่งเป็นภาวะที่พบได้บ่อยในทารกแรกเกิด เนื่องจากร่างกายของทารกยังมีระบบกำจัดบิลิรูบินที่ไม่สมบูรณ์ ค่าบิลิรูบินปกติในทารกแรกเกิด น้อยกว่า 24 ชั่วโมงไม่ควรเกิน 6 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร 1-2 วันไม่ควรเกิน 8 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร 3-5 วันไม่ควรเกิน 12 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร หลัง 5 วันค่าควรลดลงต่ำกว่า 10 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร และค่อยๆ ลดลงจนถึงระดับปกติ ระดับบิลิรูบินที่ควรกังวล มากกว่า 15 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรควรได้รับการตรวจและติดตามเพิ่มเติม มากกว่า 20 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรอาจเสี่ยงต่อการเกิดภาวะแทรกซ้อน เช่น kernicterus บิลิรูบินสะสมในสมอง หากระดับบิลิรูบินสูงมากในช่วงเวลาสั้นๆ หรือมีอาการร่วม เช่น ซึมง่วงนอนมากไม่ดูดนมแขนขาเกร็งควรรีบพบแพทย์ทันที การรักษา การให้แสง phototherapy การเปลี่ยนถ่ายเลือดในกรณีรุนแรง การเพิ่มการดูดนมเพื่อช่วยขับบิลิรูบินออกทางอุจจาระ หากทารกมีภาวะตัวเหลืองหรือค่าบิลิรูบินสูง ควรติดตามอาการและปรึกษาแพทย์อย่างใกล้ชิด